เฮ้ย เบื่อจัง คือดูดิ ฉันเครื่องเก่านะ ฉันยังใช้แบบว่ายังไม่คุ้มเลย แม่จะซื้อเครื่องใหม่ให้อีกแล้ว
ทำทำไมชีวิตเธอดีจริงๆเลยเนี่ย
นี่ไอโฟน
ฉันยังใช้ iPhone สิบเอ็ด อยู่เลย
นี่ไอโฟนสิบสองนะจ๊ะ
อืม
คือแบบว่าสงสัยแม่จะกลัวตกเทรนมั้ง เนี่ยแม่เออเออลืมบอกเลยแม่ซื้อโน้ตบุ๊กมาให้ใหม่ คือแบบว่าเครื่องเก่าอ่ะยังใช้ยังไม่คุ้มเลยแบบยังไม่
โอ้
จริงเหรอ
คุ้มทั้งสองอย่างเลยแล้วแบบว่าโน้ตบุ๊กนั้นนะคือแบบเล่นลื่นมากแกทำรายงานสะดวกมากแต่แบบว่าฉันก็คงแบบ ปล่อยทิ้งๆไว้แบบให้ฝุ่นเกาะแหละมั้งเพราะแบบว่าคือแบบว่าฉันก็ขี้เกียจทำรายงานอยู่แล้ว
แล้วทำไมเธอไม่ใช้เงินแบบแก้ปัญหาแบบจ้างคนอื่นทำรายงานให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีเยอะมากเลยนะ
เออใช่ฉันก็เคยได้ยินอยู่นะ
อืม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละฉันก็คงจะจ้างๆไปให้ใช้เงินให้มันเสร็จๆไปอ่ะ
เออใช่
แต่เมย์เธอก็ต้องมีบ้างแล้วนะคือรุ่นเนี้ยมันดีมากเลยแกแล้วไหนจะลื่นอีกลื่นแล้วแบบว่าเล่นสะดวกสบายด้วยแกไม่ตกเทรนด้วยนะจ๊ะ
สีแล้วด้วย
สวยป่ะ
สวยเราต้องหยอดกระปุก
เออ
โคตรสวยเลยอ่ะ
แล้วแหละ
มันซึม
อยากได้ ไอโฟน12 บ้างจังเลย อ๋อโทรหาป้าดีกว่า ฮัลโหลป้า
ไงเมย์
ป้าหนูมีอะไรจะขอได้ไหม
ขออะไรลูก
หนูอยากได้ ไอโฟน12 จังเลยค่ะ
ไอโฟนสิบสอง ไอโฟนสิบสองคืออะไรลูกแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
อ่า iPhone สิบสอง เป็นโทรศัพท์ปะประมาณเบ็ดเสร็จก็มาสี่หมื่น
สี่หมื่น สี่หมื่นป้าจะเอาตังค์จากไหน
โหป้าไม่มีเหรอ
ไม่มีลูกสี่หมื่นนี่ป้าต้องทำงานตั้งกี่เดือน
โอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ
ใช้ของเดิมไปก่อนลูก
โอเคค่ะ อย่างนี้เราจะทำไงดีเนี่ย อ๋อถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเก็บตังค์ก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าเดือนหนึ่งแม่ก็ให้หกพันก็เก็บสักห้าพันแล้วหนึ่งพันก็กิน ต้องเก็บตั้งนาน
สวยมากเลยแก สวย สวยไม่ไหว ดูดิ
เออ
สีสวยป่ะ
สวยกว่านี้อีกอ่ะ
เออแบบไม่
นี่ตกไปแล้วเออต้องทิ้งไปเลย
แต่ถ้าเราเก็บต่อเดือนก็แล้วถ้าเรารับทำรายงานอีกก็จะน่าจะ โหน่าจะได้เพิ่มประมาณอีกสักพันสองพันต่อเดือน ก็โอเคเอาวะจะรับทำรายงานด้วยแล้วก็จะเก็บตังค์ด้วย สู้ๆ iPhone สิบสอง อ๋อแต่ว่าเราต้องจดเราจะได้ไม่ลืมว่าเราต้องทำอะไรบ้างโอเค มาเลย อ่าหนึ่งเราต้องไป บอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเราต้องรับทำรายงาน
พี่ชิโกะครับ กินอะไรดีวะ ไม่รู้วะ
เมื่อไหร่เราจะได้ไอโฟนเหมือนคนอื่นเขาบ้างสักทีนะ
กินข้าวร้านไหนดีวะ
น้ำประจักษ์
เฮ้ย เมย์เป็นไรอ่ะ
อ๋อเออไม่ได้เป็นไร
เราไปกินร้านข้าวปลาชิงดีไหม
เออดีอ่ะ
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ถูกหวยเนี่ยเรากำลังจะไปหาอะไรกินพอดีเลย
อ๋อ
เอ้ย
อืมใช่ใช่ใช่
ปลาปันเลี้ยงใช่ไหมปลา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 
ไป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 
ไปไป
เฮ้ยป่าเจ๊ว่ะ
ของฟรีนี่มันไปอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยป่าเจ๊ว่ะปลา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 เร็วเร็วเร็ว
เออเดี๋ยวนี้แบบว่าป้าแกมีน้ำแบบน้ำส้มขายแล้วหรอไม่ได้มานานมาก
เออ
ช่วงนี้โคตรเซ็งเลย
น้ำส้ม
โอ้ทำไม
ไม่ใช่เรื่องน้ำส้ม
อ๋อ
อาจารย์สั่งงานอย่างเยอะเลย
เออ แล้วมีงานเยอะปะ
โอ้ยก็มีเยอะนิดนึงแหละแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นหรอก
เอ้ย สนใจอยากทำรายงานป่ะเดี๋ยวเราจ้าง
โอ้ยจะดีหรอ
เฮ้ยลองดู มันไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ส่งเมลมาแล้วกัน
มา เคเคได้ได้
คราวหน้าเราจ้างเมย์บ้างดีกว่า
โอเคเลยได้เลยนี่ไหนๆมารวมกันได้เลย
กูว่าไม่ใช่น้ำส้ม
ป้าชิงแกใส่เลยลงไปหรือเปล่า ตกลงอะไรเมลชื่อว่า
ซีนี่ขยี้ใจ
ซินนี่ เฮ้ย เฮ้ย
ข้าวมันมาช้าจังวะ
เออใช่
ไปดูป้าก่อนที่ป้าเขาเป็นอะไรวะ
กลัวลื่น
เฮ้ยเสียงใครขำวะเสียงใครขำวะไปดูนิดนึง
ผี ร้านป้าชิงมีผี
เฮ้ยบ๊ายบายกับบ้านดีๆนะเออเออ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันเจอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กันเจอกัน
ขอบใจมากนะที่เลี้ยงนี้
เจอกันเจอกันเจอกันเออเจอกันเจอกัน
วันหน้าขอให้ถูกอีกนะ
เออ อ่ะแล้วไม่ได้ทำงานกับพวกนั้นจริงๆเหรอ
เออก็แน่นะสิเพราะว่าช่วงเนี้ยฉันยังมีเวลาว่างอีกเยอะเลยนะพอดีไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะ
เออพักผ่อนเยอะๆแล้วกันนอนเยอะ
โหยสบายอยู่แล้วทำงานพวกนี้ฉันทำงานเร็วจะตาย
ๆอืมมีอะไรก็โทรมาแล้วกันไปก่อนแหละ
เออดีขอบคุณมากเลยนะถ้าไม่ได้มือนี้แกเลี้ยงนะหืม
ถูกหวยพอดีถูกหวยพอดี
เออวันหน้าขอให้ถูกใหม่นะอยากกินของฟรี
เออเออเออไปละไปละมีอะไรโทรมา
เออบ๊ายบายบ๊ายบายได้ได้ได้บ๊ายบายบ๊ายบายโอเควันพรุ่งนี้มาเลี้ยงอีกไหม
เออ
อ๋อ โอเคบาย ไหนวะกินมาม่าไปก่อนละกัน จัดไว้สิเดี๋ยวหามาม่าไม่เจอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินไปก่อนละกันนะน้อง อืมเสร็จแล้วโทรหาซีกัน ฮัลโหล ซีเหรอ อ๋อเออนี่เราทำงานเสร็จแล้วนะส่งเมลไปให้แล้ว
เยี่ยมเลยทันเวลาพอดีเลย
อ๋อได้รับแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวโอนเงินให้นะ
อ๋อได้สิ
พร้อมเพย์เบอร์นี้ใช่ปะ
ใช่เลยเบอร์นี้เลย
โอเคเดี๋ยวโอนไปให้เลย
โอเคบ๊ายบาย อ้าวเงินเข้าแล้ว เอาวะ คิวต่อไปเป็นใครไหนดูซิ โอเคนี่เอง ดูเลยดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อพอดีว่าเห็นในเพจอะค่ะอยากจะสมัครงานนะคะ
อ๋อแจกใบปลิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเออแล้วแล้วแล้วทำงานวันไหนบ้างเหรอคะ
อ๋อทำประมาณเย็นๆนะครับประมาณสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
แล้วเริ่มงานได้เมื่อไหร่ล่ะครับ
พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเมย์ทำไมเดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยเห็นแกที่โรงอาหารเลยวะ
ใช่ไม่เห็นที่โรงอาหารเลย
อืม
อ๋อช่วงนี้แบบว่างานยุ่งๆอ่ะ
ได้กินข้าวบ้างไหมเนี่ย
เออ งานยุ่งอะไรล่ะในห้องก็ไม่มีงานแล้วนะ
อืม งานที่ครูให้มาเราก็เคลียร์หมดแล้วด้วย
เออนั่นน่ะสิ
คือเรา
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแก รับจ้างทำรายงานเหรอ
อืม
ทำไมไม่บอกเราอ่ะเราจะได้แต่จ้างเธอบ้างอุดหนุนหน่อย
อ๋อเออได้สิได้สิเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอเคลียร์งานเก่าให้เสร็จก่อนนะ
อืมโอเคได้งั้นบอกฉันละกันเดี๋ยวฉันจะได้อุดหนุนเธอ
ได้
อืม
อ่ะ
เนี่ยต่อคิวเนี่ย
นี่เธอก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะเออฉันไปแล้วอย่าทำงานหักโหมนะจ๊ะ
น้องครับวันนี้ต้องแจกให้หมดนะครับไม่งั้นไม่ได้เงิน
โอเคค่ะ โหเยอะขนาดนี้ โอ๊ย
เอาเมย์มาทำอะไรเนี่ย
ก็มาแจกใบปลิวนะสิเนี่ยงานอาชีพเสริมงานเสริม
อ่าเดี๋ยวช่วย
โอเค วันนี้เพื่อนมาเยอะๆนะ ไม่มีคนผ่านไปผ่านมาบ้างเลยเหรอเนี่ยแถวนี้ เฮ้ยเจมตี
อะไร
เนี่ยช่วยหยิบใบปลิวหน่อยดิอะ
อืมมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็งานเสริมไง
งานเสริมอะไรใส่ทองเนี่ย
โอ้ยเนี้ยมันทองแม่แม่ให้มาก็ไม่อยากจะขาย
อ๋อ เอองั้นฉันเอาไปหมดเลยแล้วกัน
เออ เฮ้ยขอบคุณมากนะ
อืม
บ๊ายบาย
อืมไอ้อยากอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ตูดก็ได้ หมดละนี้จะได้ยี่สิบบาทซะแล้ว
อ้าว
อ่ะ
แจกหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายอยู่ ค่าแรงวันนี้
ขอบคุณค่ะ ก็จะครบละ เก็บ เหลือต้องเยอะโดนด่าแน่เลย
อ้าววันนี้แจกไม่หมดเหรอ
ค่ะจะไม่หมดค่ะ
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยน่ะ อ่ะ ค่าแรงวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ให้แค่นี้เพราะแจกไม่ครบ
เหนื่อยจังเลยตอนนี้เราได้ตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย เช็คตีเป็นกำลังใจ เฮ้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะ เอาวะอีกประมาณสักยี่สิบงานก็น่าจะได้ประมาณครบแล้วแหละ สู้เว้ย โอ้นี่กี่โมงเนี่ย โอ้โหจะเช้าแล้วเหรอเนี่ย เอาวะทำต่อทำต่อสิรออะไรล่ะ ถึงไหนแล้วล่ะ ฮัลโหล เออของข้าวทำเสร็จแล้วนะ อืม โอนเงินมาได้เลยเบอร์นี้แหละพร้อมเพย์ โอเค เอ้ยเงินครบแล้ว พิมพ์ต่อ สู้ๆ อ๋อ โอ้ปวดท้องอ่ะ โอ๊ย ปวดท้อง ฮัลโหลเจมหมอมาช่วยหน่อยดิปวดท้องมากเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไร โอเค
เอ่อผลตรวจออกแล้วนะน้องคือน้องเป็นโรคกระเพาะอักเสบขั้นรุนแรงอ่ะเอ่อนี่เราไม่ค่อยได้กินข้าวใช่ไหม
ค่ะ
แถมยังพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยเหรอโอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ยอายุแค่เนี้ย
ก็พอดีว่าหนูรับทำงานให้กับเพื่อนนะคะ
โอ้คือวัยเราอ่ะมันยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยแล้วมาโอ้เป็นโรคอย่างเงี้ยต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วค่าใช้จ่ายอ่ะมันก็แพงขึ้นด้วยตามโรคอ่ะ
เท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณสามหมื่นอ่ะน้อง
ฮะสามหมื่นเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าไม่รักษามันจะหนักกว่านี้นะ
โอ้เมย์ ไม่น่าทำขนาดนี้เลย
ปวด โอ้โหก็เราอยากได้ไอโฟนนี่นา
อืมแล้วมันคุ้มไหมเนี่ย
ไม่คุ้มเลย ใครจะคิดล่ะว่ามันจะลงเอยแบบเนี้ย
เห็นไหมเนี่ยตังค์ที่จะเก็บซื้อไอโฟนจ่ายค่าหมอหมด
ไม่คุ้มเลยจริง
อืม หมอสั่งห้ามกินส้มตำ อดกินเลย
ๆกินอย่างอื่นก็ได้
กินอะไร
ข้าวต้มไปเลยเป็นไง
ไปดิปะอย่าเลี้ยง
จริงปะเนี่ย
เออ
โอ้ใจดี
ความขยันขันแข็งเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าต้องแลกมาด้วยสุขภาพ และของที่เกินตัวเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลัง